แม่ธรณี เมื่อผมเป็นเด็กชอบเดินตามพ่อไปทุ่งนาบ่อยๆ วันหนึ่งพ่อจะขุดบ่อน้ำเพื่อหาน้ำดื่ม ตอนไปทำงานในทุ่งนาหน้าแล้ง ก็จะหาน้ำดื่มได้ยากมาก ภาคอีสานแห้งแล้งกันดาร ชาวนาต้องขุดบ่อกลมๆขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกินหนึ่งเมตร ลึกลงไป สองถึงสาม เมตร บางครั้งอาจจะถึงสิบกว่าเมตรถึงจะเจอ หลายๆที่ก็ไม่เจอน้ำเลย ก่อนจะขุดบ่อ พ่อไปเด็ดดอกไม้ตามป่าแถวนั้นมาทำพิธีขอน้ำจากแม่ธรณี ถือดอกไม้พนมมือ ตั้งใจแน่วแน่ พูดว่า ลูกมาทำไร่ทำนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้ แต่ไม่มีน้ำกิน วันนี้ลูกจะขุดบ่อน้ำตรงนี้ ขอให้เจอน้ำด้วยเถอะ เสร็จแล้ววางดอกไม้ลงข้างๆ แล้วเริ่มขุดบ่อ ไม่นานก็เจอน้ำ ในตอนนั้นผมยังไม่รู้จักอะไร พ่อทำอะไรก็ตาม ทำตามพ่อไปหมด พอโตขึ้นหน่อย ทางโรงเรียนก็สอนว่าการทำอย่างนั้นเป็นเรื่องงมงาย ไร้สาระ ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ซึ่งผมก็เห็นด้วย แต่พอโตขึ้น ผมเห็นว่าแม่ธรณีตามตำนานที่เล่าต่อกันมานั้นไม่มีอยู่จริง แต่แม่ธรณีจริงๆนั้นมีอยู่จริง สัมผัสได้ และอยู่กับเราตลอดเวลา ตอนแรกผมเข้าใจว่าผมมีแม่เพียงคนเดียว คือแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ที่เป็นคนเหมือนกัน แต่ต่อมาก็พบว่าผมเข้าใจผิด ยังมีแม่อีกคนที่ผมไม่เคยคิดถึงเลย ทั้งๆที่แม่คนนี้อยู่กับผมตลอดเวลา ทนุถนอม อุ้มชูผมตลอดเวลา แปลกตรงที่ผมไม่รู้สึกว่ากำลังนอนอยู่ในอ้อมแขนและอันอบอุ่นของแม่ กำลังวิ่งเล่นอย่างลำพองบนร่างกายของแม่ อาจจะเป็นเพราะแม่คนนี้ตัวใหญ่เหลือเกิน ทำให้ตาเล็กๆของผมเนี่ยมองไม่เห็น ความจริงแม่คนนี้ก็เป็นคนที่ให้กำเนิดผมเหมือนกัน ร่างกายเลือดเนื้อทั้งหมดก็มาจากแม่คนนี้เหมือนกัน แม่ธรณีคือแม่อีกคนที่คนทั่วไปมองข้าม เวลาอ่านพุทธประวัติก็มักจะคิดถึงรูปของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังรีดมวยผมยาวๆของตัวเอง เพื่อเอาน้ำจากมวยผมมาท่วมกองทัพพญามารที่มาโจมตีพระพุทธเจ้า นั่นคือภาพของแม่ธรณีที่หลายคนเข้าใจ แต่นั่นมันเป็นแค่เรื่องเล่า เป็นแค่สิ่งที่คนสมัยก่อนจินตนาการขึ้นมา เรื่องในพุทธประวัติก็เป็นแค่เรื่องที่สร้างขึ้นมาเพื่ออธิบายถึงความยากลำบากของพระพุทธเจ้าในการเผชิญกับอารมณ์ของพระองค์ การสู้กับพญามารก็คือการสู้กับอารมณ์ เนื่องจากอารมณ์มันยิ่งใหญ่และมีอำนาจมาก เปรียบเหมือนกองทัพอันทรงพลังของจอมมาร อารมณ์ส่วนมากแล้วจะเป็นอุปสรรคที่คอยขวางกั้นการมีสติ พยายามขัดขวางไม่ให้เรามีสติที่มั่นคง สมัยก่อนจึงเปรียบอารมณ์เหมือนมาร แต่สติที่มั่นคงจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีอำนาจมากมายจนทำให้อารมณ์หมดพลังและเติบโตไม่ได้ ความยิ่งใหญ่และหนักแน่นของสติจึงเปรียบเหมือนแผ่นดิน คนสมัยก่อนก็เลยใช้แม่ธรณีมาเปรียบเลยเป็นสัญลักษณ์ของสติที่มั่นคงเพื่ออธิบายตรงนี้ แม่ธรณีที่ผมเห็นและสัมผัสได้คือพื้นดินที่เหยียบยืนอยู่นี้ เป็นพื้นที่อันกว้างใหญ่รองรับทุกอย่าง และทุกย่างก้าวที่ก้าวเดิน เราอาศัยอยู่บนร่างกายของแม่ตลอดเวลา บางครั้งแม่ก็ให้ไออุ่น บางครั้งก็ให้ความเย็นชุ่มชื่น ให้ความแห้งแล้งกันดาร ก็แล้วแต่สติปัญญาของเราว่าจะใช้ประโยชน์จากส่วนไหนของแม่เพื่อทำอะไร แม่มีเส้นขนเป็นป่าไม้ มีผิวหนังเป็นผืนหญ้าสีเขียว เราใช้เส้นขนของแม่มาทำเป็นบ้านเรือนอยู่อาศัย ทำข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิด บางอย่างใช้เป็นยา เป็นอาหารด้วย ผิวพรรณอันเขียวขจีของแม่ยังสร้างออกซิเจนให้เราได้หายใจ สร้างความร่มรื่นเย็นสบายให้เราอยู่ได้อย่างสบาย เมื่อฝนตกลงมา ทั้งผิวพรรณและเส้นขนที่เขียวขจีของแม่ จะช่วยกักเก็บน้ำไว้ไม่ให้ไหลหลากมาท่วมเรา แล้วแม่ก็ค่อยๆปล่อยน้ำออกมาเป็นสายเล็กสายน้อยเพื่อให้ลูกมีน้ำใช้ทั้งปี ความอดทนและความเสียสละของแม่ แม่ธรณีที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ร่างกายเราเกิดจากเลือดเนื้อของแม่ แต่ละวันเราก็ยังใช้เนื้อหนังของแม่เพื่อดำรงชีวิตอยู่ เราตัดต้นไม้ไปใช้ แม่ก็สร้างต้นใหม่ขึ้นมาแทน เราถากถางผิวหนังของแม่แล้วเผาด้วยไฟอันร้อนแรงเพื่อใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกอาหาร หรือใช้ประโยชน์อื่นๆ แม่ก็รีบรักษาตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อรักษาสภาพสมดุลทางนิเวศไว้ ลูกๆจะได้อยู่อย่างสบายไม่เดือดร้อน แม่ไม่เคยท้อ ไม่เคยหยุดทำงาน เราอยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นปลอดภัยของแม่ตลอดเวลา ในชีวิตหนึ่ง เราไม่เคยห่างอกแม่เลย เราอาศัยแม่ทุกวินาที แม้วันสุดท้าย เมื่อเราสิ้นลม แม่ก็ยังกอดร่างลูกไว้ไม่ยอมวาง จนร่างเรากลับกลายเป็นหนึ่งเดียวกับแม่ เราคือแม่ แม่คือเรา